เธอ เป็นใครนั้น
กลับเข้าสู่ Proud Night นะคะ วันนี้ตลอดทั้งรายการเรานำเสนอรวบรวมเอาที่สุดของปี อย่างสมมุติว่าเปิ้ลเนี่ยเขาก็จะมีมุมของเขา ซึ่งถือว่าไม่น่าเชื่อว่าคุณเปิ้ลเนี่ยจะเป็นคนขี้อาย ส่วนนุ่นเนี่ยนะคะในฐานะที่เป็นพิธีกรแต่เป็นน้องเล็กที่สุดเนี่ยจะเป็นคนขี้กลัว เราก็เลยรวบรวมเอาช็อตเด็ดพิธีกรมาฝากคุณผู้ชมในช่วงนี้ ไปดูกันเลยค่ะ
โย โยฮิตตักไปกู เอ มา เยเอ เอ อ่ะไฟนะคะ เก้า เก้าไฟเก้าเก้าไฟเก้าหมุนตัว หมุนตัว ดีหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่ะ หนึ่งสองสามสะโพกหนึ่ง อ่ะ หัวไหล่ เออเยี่ย เออเออ เออเออ ขอท่าท้ายขอท่าสุดท้ายท่าสุดท้ายท่าสุดท้าย ท่าสุดท้ายนุ่น ท่าสุดท้ายเออ เก่งมาก นี่คือนี่คือ artist นี่คือ artist
เจอศิลพันธ์ข้างนอกอย่าทักธรรมดา
นี่คือ artist เออ โอ้โห ทักทายด้วยอ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ ย่าย่าเพื่อนเรียกค่ะเพื่อนเรียกค่ะ ห้า ทักทายเพื่อนหน่อยย่าย่า ท่าท้ายค่ะท่าท้าย
เอามือเท้าเอวค่ะพี่ตั๊ก ปุ๊บยกขานี้นะคะโพสเหวี่ยงออกไป ลากกลับขึ้นมา นึกว่า
ให้ขาดูเรียวขึ้นไหมคะ
โอเคปะ อ่าหนึ่งสองฮึบ
โอเคป่ะ
โอเคปะ
อ๋อปอชอบทำงี้เหรอ
โอเคอ่ะเท้าเอวค่ะโอเค
หนึ่งสองสาม
ฮึบโอเคปะ
โอเคป่ะ
ปั๊บมิเยกึดกึด
ต้องมี
ต้องมีกึดกึด
ขออีกทีขออีกทีพี่
ปั๊บมิเย
กึดกึดกึด
ต้องย่อเข่าด้วย
สู้เขา
ไอ้ก่อนก่อนนะ
ขอขอขอพร้อมกันก่อน ต้องต้องต้อง
ปั๊บปิเย่
พูดก่อน
ปั๊บปีเย่
กึดกึด
ขาต้อง
ทำยังไงวะ
ขาต้องอย่างนี้นะขาต้องอย่างนี้นะ
ปัดผมด้วย
อ๋อเป็นอย่างนั้น
เอวเอวเอวต้องโยกนิดนึง
ร้องไปด้วยสิร้องไปด้วย พอดีพอดีเราจะไปเปียแชร์ เราจะไปเปียแชร์ตรงโน้น
พอดีที่ตรงนี้เราสัมปทานให้หมดแล้ว
ไม่ได้จริงๆใช่ไหม
ก็บอกว่าไม่ได้ไง
ไม่ได้ ไม่ได้
พี่ปล่อยให้ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเหรอ
ขอที่ไม่ได้ใช่ป่ะ พี่จะทำอย่างนี้เลยพี่ว่ามันไม่ดีแต่เอาทีนึงก็ดีเอาทีนึง
พี่สาวไม่ได้หรือคะน้องสาวล้อเล่นนะ
ทำงี้ได้ไง
ช็อตไฟฟ้าด้วยเหมือนกัน
โหนี่
เพราะว่าจาก
สาวไม่เสียสาว
นิดเดียวมาเหรอ
ใจ
ไม่เมื่อกี้เป็นตัวอย่างนะคะคุณผู้ชมว่าให้เห็นว่าเวลาที่โดนไม่ระวังโดนจู่โจมทำยังไงบ้าง
นี่น้ำตาคอเลยอ่ะ
ตกใจพี่ยังตกใจเลย
ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะใจเย็นๆนะคะ
ใจร้ายมากเลยอะค่ะ
ครับนับหนึ่งนับสองนับสามอยู่ซ้ายหรือขวาครับชี้เลยครับ
ฝั่งนี้ค่ะ
อาจจะยังเล็กไปเอาใหญ่กว่าเดิมนะครับใหญ่กว่าเดิม
อ่ะแกทิชชู่มา
พอไหมครับพอไหมครับ
อะไรอ่ะ
เอาเอาใหม่ครับ
เกิดอะไรขึ้นหรอ
ทีนี้ทีนี้จะเล่นให้ไวกว่าเดิมนะครับ
พี่ตาช่วยหนูด้วยนะ
จะจะมีสามสามที่ด้วยกันจะมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับจับตาดีๆผมจะเล่นให้ไวกว่าเดิมครับนับหนึ่งนับสองนับสามอยู่ไหนครับ เอาละครับเห็นจ่าๆเลย
ทำอะไรกัน
เดี๋ยวตรงนี้ครับเอาทั้งม้วนเลยนะ ทั้งม้วนหมดละ
ม้วน
เล็กพอไหมครับ จับจับตาดีๆครับ
อะไรนุ่นไม่เห็นเหรอ
นับหนึ่งนับสองนับสามอยู่ไหนครับ
นี่นี่มาเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู
อะไร
มานี่
อะไรพี่ตั๊กเล่นได้แล้วเหรอ
จับตาดูให้ดีนะ
พี่ตั๊กเล่นได้แล้วเหรอ
นี่มือซ้ายหรือมือขวาจับตาดูให้ดีนะนี่ไงอ่ะ
อะไรอ่ะ พูดตะกี้ไปไหนคะ
อยู่ด้านหลัง
นั่นไง เห็นหรือยังรวบรวมให้ดูก็มันๆนะขำๆแล้วเป็นไงล่ะคุณล่ะมีช่วงอะไรของคุณมานำเสนอหน่อยรวบรวมไว้
ช่วงหน้าเรามีจี๊ดจ้าดเจ็บรวมฮิตของ Proud Society ค่ะสักครู่ค่ะ
ก็จงพราว พราวดังดวงดาวเธอ เป็นใครนั้น
คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการ Proud Night นะคะแหมกำลังสนุกสนานตลอดทั้งรายการเราก็รวบรวมเอาที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาฝากคุณผู้ชมนะคะ
แต่นี้จะรวบรวมในแง่ของ Proud Society ความสนุกความแซ่บความมัน เช่นเทปของพี่บุ๋มปนัดดา
ค่ะ
อ่าคู่ก้าเห็นไหมมีความหลากหลายทางเพศ หรือเรื่องเกี่ยวกับน้องหมา หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเดทนะคะเป็นแบบว่า matchmaker เราไปชมภาพประทับใจกันดีกว่าค่ะ
คือก่อนที่เราจะถามว่าเป็นเพศไหนเราต้องเข้าใจว่าอัตลักษณ์คืออย่างหนึ่งอัตลักษณ์คือหมายถึงว่าลักษณะตัวตนของเขาที่เขามองตัวเขาเองนะคะว่าว่าเป็นเพศไหนกับเรื่องของรสนิยมว่าเขาชอบเพศไหนเป็นคนละเรื่องอย่างตัวพี่แดนนี่มองตัวเองว่าเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
อัตลักษณ์คือผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ค่ะรสนิยมชอบ
ชอบผู้ชาย
ค่ะ อย่างนกเนี่ยค่ะอัตลักษณ์นกเป็นผู้หญิงนกชอบผู้ชายรสนิยมคือชอบผู้ชาย พี่แตง
อัตลักษณ์เป็น
อัตลักษณ์เป็น
ผู้หญิง
ผู้หญิงที่เราเห็น รสนิยมคือ
รสนิยมชอบ
ชอบ
ผู้หญิงและทุกเพศคุณตักด้วย
แต่เรื่องของรสนิยมเนี่ยค่ะมันมีมันมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจร่วมกันอย่างหนึ่งคือรสนิยมเปลี่ยนแปลงได้และเป็นเรื่องที่ลื่นไหลค่ะ
เปลี่ยนแล้วกลับมาก็ได้
กลับมากลับไปได้หรือบางคนก็ไม่กลับไม่เปลี่ยนเลยก็เป็นไปได้
แต่ว่า
ฉันมีสู่ภัยพฤกษ์เนี่ยแต่หนูเห็นหลายคนเลยเนี่ยแต่งงานแล้วมีลูกด้วยแล้วก็ยังเป็นเกย์อีก
เราอย่าเอา
มันทำได้อย่างไร
เราอย่าเอาคำว่ามีลูกนะฮะเป็นตัวกำหนดว่าคนคนนั้นเป็นเกย์หรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่ผิดหมดเลยนะเกย์เนี่ยก็สามารถที่จะปฏิบัติกามกิจกับผู้หญิงก็ได้นะ
แต่พี่บอกว่ามีสู่ภัยพฤกษ์
แต่มันเป็นความ
พี่บอกว่า
ไม่ไอ้ตรงนั้นทำทำให้เสร็จก่อนเราค่อยคืนไงคะ เพราะว่าคุณบางทีสถานะสถานะทางสังคมเนี่ยเป็นตัวกำหนดบางทีเราเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่เราต้องแต่งงานเพื่อที่มีทายาท
ชายข้ามเพศ
เป็นผู้หญิงข้ามเพศนะคะ
เลยจดทะเบียน
ส่วนแฟนเนี่ยเป็นผู้ชายข้ามเพศค่ะ
คือเป็นผู้หญิงมาก่อน
ใช่ก็เคยเป็นผู้หญิง
ไม่ออกเลย ทั้งคู่นี่ดูไม่ออกเลยไม่น่าเชื่อ
มันต้องมี ห้า ขั้นตอนครับห้า stage ของการที่ผู้หญิงจะมาให้เป็นผู้ชาย การที่คุณจะข้ามเพศเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณอยากอย่างเดียว คุณต้องคำนึงถึง side effect ของมันด้วยว่าคุณจะรับได้ไหม เช่นสิว หัวล้าน ขนเยอะอะไรต่างๆเนี่ยครับ คุณต้องคำนึงเรื่องนี้ให้ดีว่าคุณจะรับได้ไหม
คุณลูกโซ่เนี่ยชอบผู้หญิงด้วยกัน
ชอบทอมค่ะ
ชอบทอมมาริสมีคู่หรือยังฮะ
ก็เนี่ยค่ะ
นี่ เขาน่ะน้องลูกโซ่นี่แหละ ก่อนชอบ
ชอบผู้หญิงค่ะ และผู้ชาย
เฮ้ย เอาเปรียบมาก
อ่ะเดี๋ยว
ก็เหมือนกับผู้ชายอ่ะที่เขาชอบผู้หญิงได้ด้วยอ่ะชอบผู้ชายด้วยก็เหมือนกับไบเซ็กชวลอ่ะ
มี
คือคือเราจะต้องรู้จักวิธีประคับประคองความรู้สึกลูกผู้ชายของเขาต่อให้ยิ่งเขาอายุน้อยนะเขาก็ยิ่งพยายามแสดงความแมนใส่เรา ดังนั้นถ้าเกิดเขาอยากแสดงความแมนใส่เราเราก็ต้องยิ่งให้เขาเป็นแมนและเป็นผู้นำให้ได้ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเขาไม่รู้หรอกว่าเราจูงเชือกอยู่ตลอด ในเรื่องมุมมองของความรักก็อย่างที่เห็นค่ะประสบการณ์แล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าก็อาจจะเป็นมุมมองหนึ่งในเรื่องของความรักที่เกิดขึ้นระหว่างคนที่อายุห่างกันแต่ผมว่า ในวันนี้ที่มาคุยใน Proud Night เนี่ยคงจะได้รู้กันแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วความรักมันไม่เกี่ยวกับอายุค่ะมันเกี่ยวกับความเข้าใจมันเกี่ยวกับความจริงใจที่ให้แก่กันดังนั้นอยากจะให้ทุกคนมีความรักที่มีความสุขนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
บ้านเราเนี่ยติดหนึ่งในเจ็ดของโลกที่ส่งออกสุนัขมากที่สุดคือเราไม่กินแต่ทำไมเราต้องไม่ร่วมกันทำลายเขาด้วยคือเราเนี่ยอยากจะรณรงค์ให้ประเทศไทยเนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวเราอยากให้คนเขามองแค่กลุ่มแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บเก็บตีไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยเนี่ยที่ส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยให้เขามองทั้งประเทศไทยว่าเฮ้ยประเทศไทยดีแต่พูดบอกเป็นสยามเมืองยิ้มเป็นเมืองวัฒนธรรมเป็นเมืองพุทธโหเอ้ยเราแบบว่าเราก็เป็นฆาตกรเลือดเย็นปากบอกไม่กินแต่ไอจับส่งไปยูส่งเขาไปตายนะรู้หรือเปล่าเกบอกว่าตั้งแต่แกทำ The Voice มานะคะสุนัขเนี่ยโดนทิ้งหนึ่งในหลักใหญ่ๆนะคะคือแฟนกันซื้อให้กันตอนวาเลนไทน์เป็นแฟนกันมาสามปี
ผู้ชายซื้อให้ผู้หญิง
ซื้อให้ผู้หญิงพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยเลิกกันเขาเห็นไม่ไหวแล้วก็ตัดใจไม่ลงก็คิดถึงแฟนเก่าบอกน้องจ๋าแฟนไม่ดีผู้ชายชั่วไม่เกี่ยวกับหมานะลูกเราต้องแยกกันคือเก็บพยายามทุกวิถีทางแล้วค่ะมันไม่เกี่ยวกับนะลูกคือความเป็นวัยรุ่นมันก็จะมีความรู้สึกแบบนั้นว่าแบบหนูไม่ได้จริงๆพี่เริ่มมาเห่าหอนนะรู้สึกรู้ถึงภาพสมัยที่เราไปเที่ยวกันพี่โอเห็นพี่เข้าใจแล้วค่ะ
ข้อหนึ่งค่ะ
มีความรับผิดชอบ
มีความรับผิดชอบ
อันนี้ที่อันนี้สำคัญสำคัญกว่าหน้าตาพี่ก็เอานะรับผิดชอบ
อ่ะพี่ตากโหวตพี่ตากโหวตพี่ตากโหวต
พี่โหวตอ่ะพี่พี่พี่เห็นด้วย
ข้อสองค่ะ
เอ่อไม่เจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้
ไม่ชอบคนเจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้แต่เที่ยวได้ไหม ไม่เอาอันนี้อันนี้อันนี้ดิฉันไม่มั่นใจค่ะ
อันนี้
ไม่มั่นใจ
อ่ะสองแล้วค่ะข้อสามค่ะ
โอเคก็ไม่ติดการพนันไม่ติดอบายมุข
โอ้โหนั่นน่ะสี่แล้วสี่แล้วไม่เอาไม่เอา
อ่ะเอาโหวตเอาโหวตข้อสี่ค่ะ
ก็ไม่ตบตีนะคะไม่ทำร้ายร่างกาย
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่เอาไม่เอาตบตี
ตีแม้กระทั่งแมงวันนี่ก็ออกจากบ้านเลย
แล้วก็มีฐานะอย่างน้อยก็ต้องมั่นมั่นคงระดับหนึ่ง
ห้ามตัวแดง
เพราะการเงินเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตคู่เรื่องเงินจะเป็นปัญหาใหญ่ในการเลิกกันสำหรับชีวิตคู่นะคะ
ก็จะไปเข้าเรื่องรับผิดชอบไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
บางคนมีเงินแต่ไม่รับผิดชอบก็มีนะคะ
เยอะแยะพี่ก็ให้ให้เงินใช้ไปหรือแบบ
แล้วให้เมียไหม
บางคนอีกอย่างนะบางคนมีเงินแล้วไม่ให้ด้วย
บางคนขี้เหนียว
ตายแล้วมันอยู่ที่ไหนเนี่ยไอ้คนเนี้ย คุณผู้ชมคะนั่นก็คือเรื่องราวความสนุกสนานความน่ารักที่เกิดขึ้นใน Proud Night ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราก็รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้เราคงจะต้องอวยพรคุณผู้ชมแล้วล่ะ
เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน แฟน Proud Night ทุกๆท่าน สุขภาพใจ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ ในปีนี้ถ้าเกิดคิดว่าทำอะไรไปแล้วเนี่ยยังไม่ชอบใจอยากจะเปลี่ยนใหม่ ปีหน้าทำได้ใหม่ อะไรที่ดีๆ อะไรที่มีแรงบันดาลใจความคิดสร้างสรรค์ ขอให้ทำให้เต็มที่ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเป็นของขวัญปีใหม่ก็คือว่า เวลาในปัจจุบันมีค่าที่สุดค่ะ รักตัวเองรักคนรอบข้างและใช้เวลาณปัจจุบันให้ดีที่สุดนุ่นเชื่อว่าจะมีความสุขไม่ใช่แค่วันปีใหม่ ทุกๆวันของปีหน้าและทุกๆวันของตลอดไปก็จะมีความสุขเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะสำหรับรายการ Proud Night ตลอดปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะคะ เราทีมงานพยายามทำกันอย่างเต็มที่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กำลังจะถึงนี้ เราก็สัญญาว่าจะสรรหาสิ่งดีๆ มาฝากคุณผู้ชม และจะพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง และเป็นแฟน Proud Night ตลอดไปนะคะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะ เท็ดเบเกอร์ค่ะ
ค่ะ ของนุ่นจาก โดโรธี เพอร์กินส์ค่ะ
ของเปิ้ลนะคะจากอาซาวาและเครื่องประดับจากเซตเต้ค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ วันศุกร์หน้าที่มีความสุขกับ Proud Night สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ เห็นไหม
ความสุขของป้าจี้ก็คือป้าจี้ไม่สะสมความทุกข์
ในครอบครัวการคุยกันเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
ทำงานในสิ่งที่เราไม่รู้ มันก็เหมือนกับการลงเรียนวิชาที่เราไม่ชอบแต่เราได้เงินเดือน